เห็นสะพานปากกระดิ่งชัดเจนครับรถกำลังวิ่งไปวิ่งมาครับ
สุดยอด เอา
ทิวทัศน์เป็นของเราเนาะ
ครับภูเขาเป็นของเราขอบคุณท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลบุงค้าครับที่มาบันทึกภาพให้ครับ
ครับก็จะเป็นประธานสุดสภาให้อบตบุงค้าเป็นปีสุดท้ายครับ
ครับก็
เป็นปีสุดท้ายครับ
ขอขอบคุณครับท่านนายก
เดี๋ยวปีต่อไปจะเป็นประธานสภาเทศบาลแล้ว
พงศ์
ต่อไปครับก็แล้วแต่ครับท่านจะเป็นอะไรอาจจะขึ้นมาเป็นผู้บริหารยังไม่รู้เอาละนิ่งแล้ว
ครับเป็นห่วงสามเณรครับเวลาเชียร์เรือครับระวังตกเหลานะครับ
ครับผมครับระมัดระวังด้วยครับ
ตกลาวหรือว่าตกไทย
กว่าจะบวชกว่าจะได้บวชจนเป็นสามเณรไม่ธรรมดาครับพ่อแม่เลี้ยงเหนื่อยครับ
ไม่ได้ยินจริงไว้ง่วงหน้ามาแล้วเว้ยไอ้ทีมบรรยายมันว่าอะไรกูวะ <laughs> คุยกัน
ข่อยเป็นเณรน้อยข่อยเป็นเณรน้อยบ่ทันสึก นิ่งแล้ว
ครับ โอ้ย
แม่นอย่างนี้แม่
แซวไปเบิดแซวไปฮอตจัวฮอตเน่น
ครับก็ขอขอบคุณท่านนายกพงศกร เขจรชัยนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชัยพร
ครับนายกต้อมครับ
ครับนายกต้อม
อยู่ใส่นายกต้อมอยู่ใส่
นายกต้อมกับกำนันไผ่ครับ
เพราะว่าเอาเอาอาหารอร่อยอร่อยมาให้
นายกต้อมเมื่อหรอบ่
เมื่อย่างย่างย่างไปทางพุ่นล่ะครับ
หรืออยู่ใส่ก็บ่เห็น
เอ่ออยู่ทางหลังครับ
พังพายพังพายไปทางใดล่ะ
เอา
เราบ่รู้ว่าน้องเรามาผากเรือเอาละนิ่งแล้ว
เอา เอาเอาของดีมาให้นะครับ
เอาแล้ว
เอาของดีมาให้ทีมภาค
เอาละครับหาดูยากนะครับเนี่ยสี่ลำพร้อมกันปล่อยทีเดียวพรวด
จอด
มา ถ้าปล่อยสี่ลำอยู่ที่สนามอากาศ ชนตอหม้อสะพานแน่นอน <laughs> เพราะว่าสนามมันไม่ไม่กว้างขนาดนี้เนาะท่านนายกเนาะผมลุ้นเนี่ยปีที่แล้ว
โอ้
มาแล้
เอาละเว้
ว
ยยกขยงกันออกมาตอนบ่ายสามโมงว่าเป็นการชิงถ้วยขอไม่ได้ขอมาบุงค้าจัดให้โดยท่านนายกนฤทธิ์อาหารบอกว่าซื้อมาซื้อมาเป็นกำลังใจกับทีมเรือทีมเรือแปดลำสุดท้ายดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเป็นเรือเหลาเป็นเรือเหลาในน้ำในน้ำอภิมาไกรทองเมืองบางเบียงร่องที่สองสาวสวยปิยนุชร่องที่สามขุนไกรร่องที่สี่เทพสอนไฟเราเจอไทยไทยเจอเราเราอยู่ตรงขอบไทยอยู่ตรงกลางพายออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยยกขยงมาทีเดียวสี่ลำมืด แม่น้ำโขงมาทีเดียวต้องมาดูบอกว่าดูดูฝั่งไทยแลนด์ฝั่งไทยแลนด์เป็นเรือของสปปเราอภิมาเมืองอภิมาวังเวียงอภิมาวังเวียงจากแขวงเวียงจันทร์เจอกับเจอกับไปเจอกับฝั่งทางนู้นเทพสอนชัยกับเมืองปากกระดิ่งดูบอกว่าให้พี่น้องบุงขามาเชียร์เรือลำที่สองที่สามมาให้เป็นเรือของพี่น้องจากบุงขาสาวสวยพี่น้องกับขุนไก่ครับไล่บี้ขยี้กันมาแล้วโว้
ไล่บีขยี้กันมาอย่างแรงกันขึ้นมาอยู่เทพสนใจยังหนีขึ้นมายังจี้กันขึ้นมาจี้มาที่อภิมาอภิมาบางเวียงจี้ขึ้นมาอภิมาบางเวียงจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจะก่อไตหรือไม่ได้
ย
เอาละหวยทางด้านเท สอนใจนะครับปากกระดิ่งเดือเริ่มแซงเรียบเบิดเดินกันมาทางด้านสาวสวยปิยนุชไม่ยอมแล้วอภิมาอภิมาไก่ทองนะครับจากวังเบียงเริ่มเบียดเริ่มบีดจากกระยี่ทางด้านขุนไก่ให้อยู่มันได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยเป็นการชิงชัยกันระหว่างเรือสปปลาวด้วยกันทั้งสองลำสปปลาวในลำอภิมาลำแรกอภิมาแซงหนีอภิมาแซงหนีสอนชัยจี้สอนชัยจี้มาหนีอภิมาหนีแล้วแล้วอภิมา กอดคอเทพสอนไซเป็นที่หนึ่งที่สองไหลเข้า
เส้น
ใช่
เรามาเชียร์คู่ที่สามที่สี่อันดับที่สามที่สี่ไปเลยพี่เลยพี่เลยพี่ปล่อยไผ่ไหล
ที่สามก็เป็นทางด้านของสาวสวยปิยนุชและที่สี่ขุนไกล
ยาว
จบครับ
รอผลอย่างเป็นทางการอีกสักครู่นะครับ
กรรมการก็ไม่น่าจะ มีปัญหาครับเพราะว่าเรือขาดกันครับ ที่หนึ่งก็ น่าจะเป็น เดี๋ยวครับรอผลก่อน อาจจะมีความผิดพลาดทางเทคนิคแต่ผมรู้นะครับหนึ่งสองสามสี่
เอาสำหรับผลการแข่งขัน เรือถ้วยขอนะครับ เรือที่ชนะเลิศได้แก่ เรืออภิมาไกรทองวังเวียงนะครับ ที่สองก็เทพสอนชัยนะครับ ที่สามก็สาวสวยปิยนุช ที่สี่ขุนไกรนะครับ